โอเคครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไลน์เรนเจอร์กันทุกเพศทุกวัยกันด้วยนะครับ พบกับผมช่อง WUTDCX2 กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ จัดทีมตี raid โคลาโบนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปจัดทีมกันเลยนะครับผม มา โอเคครับ เข้าไปเลยนะครับผม โอเค กดไปที่ ทีม raid นะครับผม โอเค ก็ผมก็จะใช้เป็นเล็มนะครับ damage หลักก็คือเล็มนะครับ ก็เกียร์ก็ใส่ที่เท่าที่เรามีนะครับผม ผมก็จะใส่เป็นอันนี้นะครับคาถาอาจารย์ล็อกซีนะครับผม อันนี้ก็เป็นเสื้อซานต้าคริสต์มาสนะครับ ก็มาช่วง เดือนธันวานะครับ อันนี้ก็แหวนปีกนางฟ้านะครับผม ก็คือถ้าใครมีช่องท้ายหรือช่องกลางอัปเกรดธาตุก็ใส่ไปได้เลยนะครับ ก็ อันนี้ผมก็ใส่เท่าที่มีนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ที่เหลือก็ใส่ไว้พิบ9ตัวนะครับ เพื่อที่จะเป็นบัคคินะครับผม ก็คือใครมีเอมิเลียก็ จะดีหน่อยนะครับผม มา เดี๋ยวลองมาตีกันดูนะครับผมไป ก็ตอนนี้อยู่อันดับที่ 16 นะครับ ก็คือเป็นอันดับ ในกิลนะครับ อันนี้ก็คืออันดับรวมนะครับผม โอเคครับผมก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปลุยกันเลยนะครับ มา กดเริ่มไปนะครับ ก็กดคูณ2ได้เลยนะครับผม กด auto ได้เลยนะ ก็คือถ้าเล็มเราตายก่อน เราปัดออกนะครับ ปัดเกมออกได้เลยนะครับผม โอเค ก็ถือว่าตีเข้าอยู่มันยังไม่แข็งเท่าไหร่นะครับ ตีลำบากหน่อยนึงนะครับ คือถ้าใครไม่มีเลมเอมิเลียก็โอ้โหโคตรลำบากเลยครับผม นี่ก็ยังถือว่าตีได้อยู่นะครับ ได้ไปแล้ว 10% นะครับ โอเค ลุยครับ ก็คืออาศัย damage หลักจากเลมนะครับผม มันหลบ skill ได้ดีนะครับ โอเค ก็เข้าไปนิดหน่อยนะครับ มา เดี๋ยวเราลุยต่อนะครับผม อะไร ได้ 9.2 นะครับ ลุยต่อครับผม เลเวล 66 เอง แข็งมากเลยนะ ลุยต่อครับ ก็คือถ้าเล็มตายก่อนเราปัดออกได้เลยนะครับ เดี๋ยว ผมจะบอกวิธีนะครับ ก็คือดาบมันยังคงอยู่นะครับ ตายยังอ่ะ เมื่อกี้มองไม่ทันนะ เดี๋ยวนะ เล็มเราตายยัง โอเค เล็มเราน่าจะตายแล้วนะครับผม ก็คือ เดี๋ยวนะ ก็คือปัดออกแบบนี้นะครับผม ไปเลย นะครับ ไม่ทันแล้วทันไหมโอเค ปัดออกอย่างนี้นะครับผม ก็คือปัดออกแล้วก็เข้าเกมใหม่นะครับ มาโอเคครับเราก็เข้ามาในหน้าเกมแล้วนะครับ เข้าไปดูครับว่าดาบเรายังคงอยู่ไหมเห็นไหมครับดาบเรายังคงอยู่นะครับก็เหลือ2ดาบนะครับเมื่อกี้เรามี3ดาบเราตีไปดาบหนึ่งนะครับผม นี่แหละวิธีนะครับผมวิธีทำนะ สามารถทำได้นะครับไม่โดนแบนนะครับผมไม่เกี่ยวกันนะครับก็คือถ้าเล็มเราตายก่อนนะ ออกมาปุ๊บมันโดนไอ้บอสตบตายนะครับผม เราก็ปัดออกไปเลยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ตี damage ได้เยอะๆนะครับผม มา โอเค อันนี้ยังตีได้อยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรปล่อยมันไปนะครับ ก็ถือว่าเราได้ damage อยู่นะครับก็คือ ถ้าตอนเข้ามาปุ๊บเลยเลียมตายเลยเราไม่ได้ damage อะไรเลยนะครับผม เหมือนเราไม่ได้ตีอะครับ มันตายก่อนนะตัว damage หลักนะครับ โอเคครับผมได้ 5.3 นะครับ ไปลุยต่อครับผมขยับมาเป็นอันดับที่10ของกิลแล้วนะครับมา ออกมาหน่อยช่วยหน่อยลูกพ่อ ปึ๊บเห็นไหมครับ เริ่มลดไปทีละ1ทีละ2%นะครับ ตีค่อนข้างยากนะครับไม่มีอัปเกรดธาตุนะครับถ้ามีอัปเกรดธาตุมันจะแรงกว่านี้นะครับ ตีลำบากจริงนะครับ ยังไม่เวล99เลยนะครับตอนนี้ก็คือแข็งมากแล้วนะครับก็คือถ้าใครจะซื้อดาบตีก็ได้นะครับผม ว่าผมไม่ซื้อดีกว่านะครับมันตีได้น้อยครับก็เลยไม่ค่อยอยากจะซื้อนะครับ คนตีได้เยอะเขาแบบขยันซื้อดาบตีนะครับ สามารถใช้เพชรกิวนะครับซื้อดาบตีได้นะครับตรงนี้เลยนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ 3,000 4,000 5,000 นะครับ ซื้อได้วันละ3ดาบนะครับ โอ้ขยับมาเป็นอันดับที่9ก็ถือว่าโอเคไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับผม นะ อัดไป5ดาบแล้วนะครับผม ป่ะเดี๋ยวเราไปลุย PVP กันต่อดีกว่านะครับผม โอเคครับ โอ้เงียบ เงียบเงียบแต่แดงนะครับโอ้โหแดงแจ๋เลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาทวงบัลลังก์เราคืนนะครับตอนนี้อะไรเนี่ย มีตัวบินนะ อ่ะ สอยตัวบินครับแต่ไม่ได้ใช้ตัวกันบิน เป็นไงครับลองดูครับผมว่าผมสู้ได้นะครับมาเนี่ย ลุยครับ เล็มไปเอาไปตีธรรมดานะครับผม ไม่อยากสลับเกียร์ไปสลับเกียร์มานะครับโอเคลุยครับผม แมวบินมันมาแล้ว คิดว่าน่าจะสู้ได้นะครับลีกมันยังไม่สูงเท่าไหร่อ่ะ สบายแน่นอน มันบินมาไม่ถึงเราหรอกครับอลิสบินอ่ะ มันกดอมตะไปละ ถ้าเราท่าไม่ไหวก็กดอมตะไปก่อนนะครับ มันก็ยิงแรงเหมือนกันนะ พัดดีกว่าไหม พัดก่อนนะครับผม ถ้าไม่ไหวค่อยอมตะนะครับ ป้อมเหลืออยู่ 30% นะครับ สวย ชนะแล้วครับผม ลุยกันต่อครับกำลังขึ้นเพชร2นะครับ อันนี้อ๋อ ทำไมทีมตึงจังอะครับ เฮ้ยอลิสบินอีกแล้วเหรอลุยครับผมจัดไป มันชอบตั้งตัวบินไว้ดีอะ บางทีมีตัวบินผมชอบนะครับก็คือ บางทีเขาอาศัยตัวบินนี่แหละครับขึ้นลีกมานะ เราสอยเลยครับ พื้นล่างเขาอาจจะไม่แน่นนะครับหรือเกียร์ไม่แน่นนะครับ เน้นตัวบินสอยนะวันนี้เราชนะสบายๆเลยครับ ชิวๆนะครับผม เรียบร้อยครับไป โอเค ลุยกันต่อครับ มา เพชร2แล้วครับผมมาเด็ ฮึบ วันนี้ก็สู้ได้นะครับ เขาน่าจะเน้นไปทางชิงแร่นะครับผม ช่วงชิงแร่ธาตุนะครับ แต่เราเน้นเพิ่มแร่นะ เขาชิงแร่เราเพิ่มแร่นะครับ คอมโบ มันน่ากลัวทุกอันนะครับ ไหวไหม กดอมตะก่อนแล้วกันครับกลัวไม่ไหวว่ะ เฮ้ย เลมกับเอมิเลียมันแรงจัดเลยอะ ไหวหรือเปล่า ไม่น่าไหวครับเกมนี้ โดนซะแล้วเรา พัดไปก่อนแล้วกันโอ้เลมเอมิเลียยังเกรียนอยู่นะครับ เรียบร้อย รอบนี้น่าจะยับครับ ยับแน่ๆ เรียบร้อยครับ แตกหนึ่งน่าจะสวนกลับไม่ได้นะครับดูทรงแล้ว เป็นไปได้ยากมาก <laughs> แพ้ครับผมเกมนี้ เกียร์น่าจะดีนะครับเดี๋ยวลองไปส่องดูแป๊บหนึ่ง โอ้โหเกียร์ดีดีครับดูดิ มีโดน2ชิ้น3ชิ้นนะครับ อันนี้ตีธรรมดาโดนนะครับ ไปลุยต่อครับ อ๋อบาล็อกเหรอ เนี่ยผมเจอบาล็อกเนี่ยผมกลัวมากเลยนะครับ เวลาเล่น PVP นะ บาล็อกเป็นตัวที่ damage แรงมากเลยครับตอนนี้ ยังไม่โดน nerf อะไรเลยนะครับ ไป ลุยต่อครับ บาวล็อกปู่นี่ครับโคตรเกรียนนะเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับเดือน12ผมดองตั๋วไว้แล้ว มันต้องได้แล้วครับ ตัวเมตานะ ดูดิครับถึกมากเลยนะครับ ขนาด พานจระเข้โดนแน่นอน ยัง ฆ่ามันไม่ได้เลยนะครับ เกรียนจัด ไม่ไหวครับเกมนี้ ดูละ นี่ขนาดลีกเพชร2นะครับเนี่ย จะตึงไปไหนครับ โอกาสสวนกลับเป็นไปได้ยากมากนะ ดูอัลเบโดมันดิ อัลเบโดก็เกรียนมากเลยนะ ดันมาละ สวนได้ไหมคิดว่าจะสวนได้ไหมครับดูดิ มันถึกจัดเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มีแววนะครับเนี่ย แต่มันดันบ้านเรามาแล้วเด็ ใครเห็นก็ว่าแพ้ใช่ไหม ใครเห็นก็ว่าแพ้ แต่ตัวเราก็ยืนดีนะ เฮ้ย มีโอกาสสวนกลับได้นะครับเนี่ยแบบเนี้ย อัลเบโดมันไม่ตายดิ ดูอัลเบโดกับเอเลนเนี่ยครับ น่าจะไม่ไหวนะ เรียบร้อย โดนอัดบ้านรัวๆนะครับแพ้อีกแล้วครับผม โอ้โห เกินนาฬิกาปู่อ่ะคน nerf นาฬิกาปู่นะครับเนี่ย ดูดิ ไปอีกแล้วตกหลีกแล้วครับผม เนี่ยดูเกียร์แบบเกียร์ฟรีนะครับแต่ถึกมากเลยนะครับ passive มันเกียร์นะผมว่านะ เหมือนเล่มอะครับ ไปพอแล้วไม่ตีแล้วครับตัวบิน ไปตีตัวอื่นดีกว่าโอ้โห มีแต่ตัวบินทั้งนั้นเลยตั้งไว้ นี่เราไปล่อซากะหน่อยครับ มาเด ลุยครับผม มันเป็นเพราะ เราใส่เกียร์เลมไปตีบอทเนี่ยนะครับมันช่วยทีมไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่มันตีธรรมดาซะส่วนใหญ่ครับ ไม่อยากเปลี่ยนกลับไปกลับมานะครับ โอเคเกมนี้น่าจะชนะนะครับคิดว่านะ ต้องชนะแหละเกมนี้ สบายครับเกมนี้ปึ๊บ อนุบิสก็เกรียนเหมือนกันนะครับเนี่ยพวก3ตัวเนี้ยที่เอ่ยมายังไม่มีสักตัวเลยครับนาฬิกาปู่บาวล็อกอนุบิสนะครับ ตัว meta ทั้งนั้นเลยนะครับ มีแต่บาวมายากลตัวเดียวนะครับผม ว้าว โอเคก็ ชนะไปเท่าไหร่3ชนะไป3รอบนะครับแพ้2รอบนะครับ โอเคครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ